เกรท วรินทรยอมรับแจ็คกี้ตรงสเปค แต่ที่ไม่จีบเพราะเหตุผลนี้ ออกตัวแรงเดินหน้าจีบให้โลกรู้ไปเลยสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีน มินท์นักแสดงสาวจากช่อง 3 ที่เธอนั้นคลั่งรักพระเอกหนุ่มเกรท วรินทรเป็นอย่างมาก ทั้งยังเดินหน้าจีบแบบรัวๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ แม่กุ้งคุณแม่ของหนุ่มเกรทได้ออกมาประกาศตามหาลูกสะใภ้คนโต ซึ่งสาวแจ็คกี้ได้แสดงตัวทำคลิปแนะนำตัวส่งเข้าประกวดทันที งานนี้ทำเอาหลายๆคนเชียร์ให้เกรทนั้นจีบสาวแจ็คกี้ เพราะดูแล้วทั้งคู่นั้นก็ดูเหมาะสมกันดี ล่าสุดหนุ่มเกรทได้มีการออกมาเปิดใจถึงสาวแจ็คกี้ผ่านรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ เผยว่าแจ็คกี้เขาชอบผู้ชายสเปคที่เหมือนเรา แล้วเหมือนเขาก็เลยยกตัวอย่างเราขึ้นมา เพราะมันเป็นภาพที่ชัดที่สุด ที่น้องเล่าให้ฟังน่ะ คือแจ็คกี้ก็เป็นผู้หญิงที่ถือว่าอยู่ในสเปคในระดับหนึ่ง พูดตรงๆว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี ฉันเนี่ยแหละอาจจะยังไม่ได้แบบว่าตกลงปลงใจกับใคร